เอาละค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง S.N.Cartoon อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Amongus ดูสิว่าตานี้ใครจะได้เป็น Imposter กันนะ ตั้งแต่เป็นมาเนี่ย ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยได้เป็นอยู่ครั้งเดียวเองห่วย Start นั่นสิ ผมสตาร์ทอยู่กับใครกันเนาะเดินเล่นเหมือนเขาจะกดสตาร์ทให้เนาะ แต่ก็ไม่รู้เดินทำไมเหมือนกัน เชิบ เอ๊ะ เดี๋ยว ไปตรงนั้นได้ไงอ่ะ เจ๋งไปแล้วนาย I want color yellow please อ๋อ ดำอยากได้เหลืองเหรอ ดำเอาน้ำตาลไปไหม อ่ะ โอเค ได้แดงแล้ว เอาแดงก็ได้อ่ะ เราเอาแดงดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เขาไปบอกเขาก่อนไหม เซตเมื่อกี้ไปแล้ว สงสัยเขาไม่รู้แน่เลยว่าใครกดสตาร์ท เพราะเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งแล้วแบบว่าไม่รู้ว่าปุ่มสตาร์ทมาอยู่ที่เราแล้วเราก็ไม่กดสักทีไง แต่จริงๆปุ่มสตาร์ทมันตัวใหญ่มากเลยนะ 7 คน เฮ้ย เมื่อกี้มีคนกดสตาร์ท เอายัง โอเค อ่ะ อันนี้น่าจะพอได้ละมั้ง อ่ะ สตาร์ทได้เลยมั้ง โอเค 10แล้ว โอเค ได้เล่นแล้ว โถดูว่าจะไม่ได้เล่นในห้องนี้ซะแล้ว Crewmate แหละ โอเค ด่านนี้คือด่านที่เรารู้สึกว่าเราคุ้นมือที่สุดแล้ว เราต้องไปไหน ห้อง weapon หรอ ห้องอาวุธมา คลังอาวุธ อาวุธ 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 โอเค 1 2 3 4โอเค ทักคอมพิว ไปไหนต่อ อ๋อ อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยเหรอ ต้องไปทางไหนต่อนะ เฮ้ย เดี๋ยว ผิดทาง ผิดทาง ตรงไหนนะ อ้าว ผิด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 ห้องนี้ ห้อง โห แล้วห้องนี้มันมักจะเป็นห้องเชือดด้วยนะ หรือว่าคนเมื่อกี้ขาวๆ เมื่อกี้แกเป็น impostor ปะวะ หรือแกระแวงว่าเราเป็น คงงั้นมั้ง อ่ะ เอ้าเหรอ Dead Body ตรงไหนวะ ไม่ได้ดูเลย อยู่ห้อง elec จ้ะ คือคนที่เป็น impostor บางทีก็สบายเลยนะ เพราะบางทีเขาออกเองอะ It's blue what him ไม่เห็นกับตา โจซี่เหรอ เอ๊ะ เขาเรียกอะไรนะ บูจะไม่เถียงเลยเหรอ จะเป็นบูหรือเปล่าเนาะ ลองโหวตนะ Blue it's blue. Hello guys. Hello guys. <laughs> จะใช่ไหมเนาะ Hey beauty. ตอก ติ๊ก ตอก ใครยังไม่โหวต พิงค์อะ พิงค์ไม่โหวต โหวต please อ่ะ มีคนคิดว่าเราเป็นด้วย ไม่แปลกหรอก เพราะว่าห้องไอ้นั่นมันมักจะเป็นห้องเชือด เดี๋ยวนะ เหลือกันอยู่กี่คน โอ้ ตายแล้ว ต้องในนี้แหละสักคน 2 3 เรียบร้อย ชอบ quest ต่อไฟที่สุดแล้ว เพราะว่ามันง่าย โอเค เรียบร้อย เราอะไม่ได้เป็น impostor แต่เราไม่แน่ใจคนข้างๆเราว่าเป็นหรือเปล่า โอเค เหลือตรงไหนบ้างเนี่ย โห อยู่ฟากนู้นเลย เดี๋ยวไปห้องแอดมินไหม ห้องแอดมิน ห้องแอดมิน เดี๋ยวนะ ห้องไหนนะที่มันจะสามารถดูได้อะลืมไปแล้ว บ๊อบ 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 เหมือนบ๊อบจะฆ่าเรา แต่ไม่รู้ใช่ไหมนะ ต้องไปตรงไหนนะ ต้องห้องนี้ อ๋อ โอเค ห้อง Security คือห้องที่สามารถดูกล้องได้ทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรียบร้อย โอเค ดู Security ดิ เคยจับโป๊ะได้หลายทีแล้ว ดูไอ้ Security เนี่ยแหละ อะ มีศพ แต่ไม่รู้ใครฆ่า สวยแล้ว แล้วม่วงนี่คืออยู่ข้างเราด้วยนะ แถวแถวเราด้วย report ได้ไหม ทำไมนิ่งเช่นนั้น อะ โอ้ จะจะเลย โอ้โห จะจะ โอ้โห จะจะ ไม่ใช่โอบะบะ Now the day bleeds when the night falls and you're not here to get me through it all. I let my guard down and then you walked away. I was getting kinda used to being someone you love. โอ้ย I'm not here แล้ว ให้เขาคุยกันเอง เราตายไปแล้ว เราจะอยู่ ฮือ ถ่ายด้วย แล้วสองคนนั้นจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามีภารกิจไม่มีแล้วด้วย Now the day beat in the night fall Reactor ชอบเป็นผีอย่างหนึ่งคือมันทะลุไปไหนก็ได้เนี่ยแหละ สบายดี โจซี่ มันดูไม่ได้ใช่ไหมว่าใครโดนฆ่าไปแล้วบ้าง เออ I let my guard down. เออ ม่วงนะม่วง ม่วงก็ม่วงเถอะโด ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชอบคลิปที่แคสไปเนี่ย ก็รบกวนกด subscribe กดไลค์หรือกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาตาเนะขอบคุณค่ะ